อ่าหน้าฮานได้ครับหน้าฮานได้เลยครับหน้าฮานได้เลย
บ่ต้องถามว่ารักด้วยเหตุผลใด รู้แต่ว่าใจมันให้เธอหมดแล้วก้าวข้ามเงื่อนไขบ่ปิดกันจากแนว ได้หักแล้วบ่อยากไปใส่ไกล ตาแค่ยังนะภาษาคำคนเบา ความคิดเขาเอาต่างๆนานา เรื่องเฮาสองคนแล้วแต่ไผ สิว่าเราสำคัญกว่าอย่าสนสายตาใคร มอง มียังพ้องเก็บในใจก้าวผ่านมียังพ้องประคองกันก้าวผ่านความคิดอ่านคนมีทั่วทุกด้านทุกด้านคงห้ามไปบ่ฟังใจต่อตั้งมีแต่หักเข้าสองไผสิมองแนวใดอย่าสนใจเลยเจ้า รักของสองเราอย่าเอาคำเขาใส่ใจรักก็คือรักไงแม้ใครจะมองต่างๆนานาเรื่องเหตุของผิดวัฒนธรรมเพิ่นว่าช่างเขาเถิดนะความรักนั้นมาจากใจ จะเพศในๆเราก็คนเหมือนเหมือนกัน จะแบ่งชนชั้นกันไปทำไม หมดยุคสมัยจะปิดกันละได้เรื่องใจไม่ต้องอายที่เรารักกันฉันพร้อมยืนเคียง เดินจับมือให้โลกรับรู้ ว่ารักเกิดจากความเข้าใจ ไม่จำกัดแค่เพศใด Love is love ไม่มีเงื่อนไข รักเกิดจากใจ สอง เรา แค่เฮาสองคนเท่านั้นแค่เฮาละสองคนเท่านั้นฮักกันแค่อย่างผู้อื่นวันคืนไม่เพียงคอยและเจ้า คำเบาอย่าใส่ใจยิ้มใส่ใส่ไผว่ากะสร้างยิ้มใส่ใส่ไผว่ากะสร้าง เขาเข้าใจ ทุกอย่าง ก็พอแล้ว ละนะ
ครับผมจบไปแล้วครับสำหรับ การแสดงของแม่บ้าน โซน หมู่สามเมืองปังนะครับและต่อไปก็เป็นการมอบรางวัลนะครับก็
วันนะคะ
ท่านใดบ้างนะครับท่านใดบ้าง
ค่ะในรอบนี้นะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่านปลัดวรวุฒิชาวสักไครนะคะขึ้นมอบรางวัลค่ะให้กับ นางรำจากหมู่สามค่ะ
กับเป็นรางวัลขององค์การบริหารส่วนตำบลจานครับขอกราบเรียนเชิญท่านปลัดวรวุฒิชาวสาไก ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มจานขวัญใจชาวอบตครับขอเสียงปรบมือให้ท่านปลัดดังๆสวดสวดนะครับผม
ค่ะแล้วก็จะมีรางวัลจากร้านพิชภาผ้าไทยนะคะ ท่านกำนันใช่ไหมคะกำกำ
เช่นเดิมครับเช่นเดิมท่านกำนันสุรพงษ์จันทวัฒน์นะครับและเป็นผู้แทนของร้านอภิชภาผ้าไทยนะครับของบ้านอุ่มจานนะครับตัวแทนนะครับส่งขึ้นมอบรางวัลนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเชิญข้างเวทีนะครับผู้ที่จะมอบรางวัลให้กับหมู่สามนะครับขอแจ้งความประสงค์ข้างเวทีเลยนะครับ ถ่ายรูปให้ท่านปลัดนะครับถ่ายรูปท่านปลัดนะครับ เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านกำนันสุรพงศ์ครับขึ้นก่อนเลยครับท่านกำนัน
ท่านกำนันค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับผมปรบมือให้ท่านกำนันอีกครั้งครับขึ้นทุกรอบครับท่านกำนันท่านกำนันใจดีมากครับปีนี้
ค่ะและก็ท่าน ผู้ใหญ่สุริยันจันทรเสนานะคะจากหมู่สามจะมอบซองรางวัลส่วนตัวนะคะให้กับนางรำอีกค่ะ
หมู่สามครับผมท่าน ท่านผู้ช่วยครับท่านผู้ช่วยนะครับท่านผู้ช่วยธนพัฒน์ชื่นใจครับเรียนเชิญครับ ท่านสปตอยู่ไหนสปตธนชัยอยู่ไหนครับเชิญขึ้นเวทีมอบรางวัลครับ
วันนี้รางวัลนางงามนางรำล้นหลามค่ะ
ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับท่านผู้ช่วยครับ